วันนี้เรามาฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่มนะคะ บัตรค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ100 บาท อุ้ยน้องแกะโดนถอนขนแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในมีคาเฟ่นะคะ มีอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มบริการด้วยค่ะ มีบริเวณทางเข้าก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ ข้างในก็มีให้อาหารแกะด้วยนะคะ มีเมนูอาหารด้วยนะคะ นี่ เมนูเครื่องดื่ม วิวสวยนะคะ ฟาร์มแกะ อัลปาก้าคงต้องไปดูในคลิปที่เคยมาทำรีวิวไว้แล้วที่นี่เจออัลปาก้าแล้ว อัลปาก้า อัลปาก้า อัลปาก้าขี้เศร้า อัลปาก้า ช่วงนี้มาหน้า low season คนก็น้อย เดือนพฤศจิ ปีที่แล้วมารอบหนึ่งโอ้โห คนคึกคัก มีทั้งคนขายอาหาร มีทั้งคนขายถ่ายรูป คนขายอาหารอัลปาก้า ดูดูดูอัลปาก้าตัวนี้ทำไมมอมแมมจังเลย อันแน่ อุ้ยมีอะไรแอบอยู่หนึ่งตัว เฮ้ย ตัวอะไรอะ ไปจับก้นมันได้ไหม น่าจะแกะนะเนี่ย บรรยากาศภายในฟาร์มแกะอัลปาก้านะคะ สวยมาก อันนี้โซนของคาเฟ่ ต่อไปก็จะเป็นนายแบบค่ะ กับนางแบบหันมาหน่อยสิคะ ตังเงี้ยว <laughs> ดูดน้ำมัน อ๋อ ไม่ใช่น้ำมะนาว น้ำแตงโม สวยเชียว โอ้ วิวดี